ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเกรดชิ้นงานตัว M4 ที่ผมใช้กันนะครับ เพิ่งได้กิฟมือมาใช้ 2-3 วันก่อนครับ ตัวนี้นะครับ ตัวกิฟมือหน้า หลังจากที่ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับทำให้ เวลาเรายิงมันนิ่งขึ้น จับกระชับมือขึ้น เพราะว่าตัว M4 ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำหนักที่ผมชั่งก็ประมาณ 4 กิโล เวลายืนยิงหรือว่ายิงเป้าที่มันอยู่สูงนะครับ เวลายิงมันจะหนักแล้วคราวนี้ทำให้เป้าส่าย พอได้ตัวกิฟมือมาช่วยได้เยอะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่อง น้ำหนักปืนทำให้ยิงยากหรือว่าทำให้เป้าส่าย ก็ลองหากิฟมือมาติดดูนะครับเผื่อจะช่วยได้ สำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับ ตอนนี้ ผมเพิ่งสั่ง scope cam ไปน่าจะ 2-3 วันนะครับ scope cam น่าจะถึง ถ้ายังไงโอเคมี scope cam มาถึงแล้วผมจะรีวิวกลุ่มกระสุนให้ดูนะครับว่า ตัวเนี้ยทำกลุ่มกระสุนได้มากขนาดไหน แต่ผมไม่มีลูกตลับนะครับผมมีแค่ลูกตอกแบบ ลูกตอก ของคนไทยนี่แหละครับเอามาใช้ดู กลุ่มอาจจะไม่ดีเท่า ตัวลูก ตลับฝาดำฝาแดงนะครับแต่ถ้ายังไม่มีโอกาส ผมจะลองซื้อฝาดำฝาแดงมาลองเทสกลุ่มดู แต่ตอนนี้ก็น่าจะ เทสลูกตอกให้ดูก่อนนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวรอ scope cam ก่อนนะครับ อ๋อ แล้วในอนาคตผมอาจจะมีคลิปที่ออกไปล่าบ้างนะครับ อาจจะไปยิงนกยิงกระรอกกระแตอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่า แถวเนี้ยมันมีกระรอกกระแตเยอะอยู่ ไม่ใช่เยอะอยู่หรอกครับเยอะมากเลยหรอครับเพราะว่า เขตผมจะมีสวนลำไยสวนมะขาม คือ พี่ป้าน้าอาเขาก็บอกว่า ให้ช่วยไปจัดการให้หน่อยเพราะว่ามันเยอะจริงๆ กัดพืชผลเสียหายเยอะ ผมก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมีโอกาสแล้วอาจจะได้ออกไปหา ดูอาจจะมีคลิปออกล่าให้ดูนะครับ ตอนนี้ แต่เมื่อวานก็ออกไปซุ่มนกรอบหนึ่งช่วงหัวค่ำ เจอแจ็คพอตตรงที่ว่าจงอางเลื้อยเข้าข้างหลัง เพราะงั้นก็ช่วงนี้ก็ขอพักก่อนนะครับ ไม่ไหวครับเจอแบบเมื่อวาน ออกอาการหลอนๆนิดนึง เพราะว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจงอางจะเข้าได้ที่มั่นใจว่าจงอางเพราะว่าเห็นตัวชัดๆนะครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่มากแต่ ก็ นั่นแหละครับยังไงก็งูพิษต้องระวังให้เยอะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มาแนะนำเบื้องต้นก็คือตัวกิฟมือนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับ สายล่า เพราะว่าเราไม่ได้ตั้ง เป้า ยิงกับที่มันทำให้ กลุ่มกระสุนอาจจะไม่นิ่งพอ กิฟมืออาจจะพอช่วยให้เป้านิ่งขึ้นได้เยอะนะครับสำหรับผมถือว่าเยอะเลยล่ะ ถ้ายังไงก็ลองหามาใช้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาว่าน้ำหนักปืนมันเยอะแล้วทำให้ ปืนมันไม่นิ่ง โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับมี ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าแล้วจะมาทำคลิป การเทสกลุ่มให้ดูนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีครับ